สวัสดีครับน้องแตงโม เดี๋ยววันนี้พี่เอ็มพา QC รถขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะนำรถคันนี้ขึ้นไปส่งมอบให้น้องแตงโมที่แฟชั่นไอซ์แลนด์รามอินทราที่กรุงเทพนะครับ ตามมาเลยครับ
ไฟสีฟ้าๆนี่คือไฟอุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับ เวลาสตาร์ทตอนเช้าๆเนี่ย อย่าเพิ่งรีบขับให้ไฟมันดับก่อนนะครับ แล้วค่อยขับ เพราะว่าตอนเช้ามันก็เหมือนคนเราเพิ่งตื่น เพิ่งตื่นก็จะยังงัวเงียอยู่ เครื่องยนต์มันยังเย็นอยู่ ก็ให้เขา warm ให้ได้อุณหภูมิก่อนแล้วค่อยขับนะครับ ช่วยลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ได้ในระยะยาวๆนะครับ ไฟสีฟ้าคือแสดงอุณหภูมิ แต่ถ้าขับขับอยู่แล้วตัวนี้ขึ้นมาเป็นสีแดง อันนั้นต้องจอดรถตรวจสอบทันที แสดงว่าอุณหภูมิมันเกินนะครับ นี่คือรายการทั้งหมดที่เราทำการตรวจให้นะครับ เบื้องต้นพี่เอ็มก็จะเขียนข้อมูลบางส่วนก่อนเลย อย่างเช่นใช้น้ำมันอะไร น้ำมันเครื่องครั้งต่อไปถ่ายเมื่อไหร่ น้ำมันเกียร์เมื่อไหร่ แล้วก็รายละเอียดพรบภาษีประกันภัยต่างๆ แล้วก็จะมีเอกสาร อะไรบ้างที่ให้ไปนะครับ อุปกรณ์อะไรบ้างที่ให้ไป แล้วประวัติการ service ของรถคันนี้ service อะไรไปให้บ้างแล้วก็จะแยกให้เป็นข้อๆแบบนี้ ส่วนที่เราจะตรวจความพร้อมเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้ครับ ก็จะเป็นเรื่องของระบบไฟ การสตาร์ทเครื่องยนต์ไฟหน้าปัด เครื่องยนต์กลไกเป็นอย่างไร ระบบบังคับเลี้ยวช่วงล่างทุกอย่าง อันนี้เดี๋ยวไปตรวจด้วยกัน ทำความเข้าใจระบบแอร์กันก่อนนะครับ ปุ่มนี้คือ auto นะครับ ตรงนี้มันจะเห็นว่า เอ ซี off อยู่ใช่ไหมครับ ถ้ากด auto ปั้งปึ๊บ เห็นไหมครับ พอ auto เสร็จแล้วเขาจะทำความเย็นให้เราแบบอัตโนมัตินะครับ เราเซตอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบเอ็ด ถูกไหมครับ เราสามารถปรับการเซตอุณหภูมิได้ เราจะปรับอุณหภูมิให้มัน อุ่นขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับ เอาเป็น ยี่สิบสี่ ละกันกำลังดีสำหรับผมนะครับ ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มอากาศหมุนวนในรถ ถ้าเรากดอย่างนี้ปุ๊บ ไฟไม่โชว์ ก็คืออากาศภายนอกจะเข้ามาได้นะครับ ในกรณีถ้าเกิดว่าเราขับในเมืองให้กดตัวนี้ไว้ละกัน มันจะได้ปิดอากาศภายนอกไม่ให้เข้ามาจะได้ไม่เหม็นควันรถนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นไล่ฝ้าหน้านะครับ เมื่อกดปุ่มไล่ฝ้าหน้านะครับ มันจะเขียนว่า front แอร์มันจะออกที่ช่องลมหน้านี้ครับ ได้ยินเสียงแอร์ไหมมันก็จะมีเสียงลมไล่ฝ้าด้านหน้ากระจกหน้านะครับ ส่วนถ้าเราไม่ใช้เราก็กดอีกทีหนึ่งก็คือปิดไป ส่วนไล่ฝ้าหลังนะครับ จะเป็นตัวนี้ ไล่ฝ้าหลังจะเป็นขดลวดความร้อนนะครับ ที่ไล่ฝ้าหลังก็จะเป็นเส้นๆข้างหลังนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ใช้นะครับ อย่าไปกดนะ ถ้าเราไม่ใช้มันไม่เป็นฝ้าเนี่ยก็ปิดไว้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวลวดมันทำความร้อนตลอดมันไม่ดีนะครับ ส่วน เอ ซี ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าเรากดหนึ่งครั้งเป็น เอ ซี off ใช่ไหมครับ ถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้ง เอ ซี on นะครับ ถ้า เอ ซี ไม่ on นะครับ แอร์จะไม่เย็น เพราะมันเป็นการสั่งคอมแอร์ให้ทำงานนะครับ ถ้าเกิดเรากด เอ ซี off เนี่ยจะไม่เย็นนะครับ ถ้าเรากด เอ ซี on ถึงจะเย็น อันนี้จำไว้ด้วยนะครับ ส่วนนี้เป็นปรับลักษณะลมแอร์นะครับ อย่างถ้าใครชอบให้เป่าเท้าเนี่ย ก็อันนี้จะเป็นเป่าเท้ากับไล่ฝ้าที่กระจกหน้านะครับ อันนี้จะเป็นเป่าเท้าอย่างเดียว อันนี้ก็จะเป็นเข้าหน้าลงเท้านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเข้าหน้าอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราไม่เปิด auto เราก็ปรับด้วยตัวเองได้ เราไม่ชอบลมแรงใช่ไหมก็อันนี้ได้เลย แต่ถ้ากด auto เมื่อไหร่ปึ้ง นะครับเขาก็จะทำอุณหภูมิตามที่เราสั่งก็คือ ยี่สิบสี่ ถ้าอุณหภูมิไม่ถึง ยี่สิบสี่ เขาก็จะเร่งลมแอร์ให้เรา โอเค อันนี้เคลียร์นะครับ อันนี้ปรับอุณหภูมิ อันนี้ปรับพัดลมแรงลมนะครับ ดังนั้นผมชอบเบาๆมากกว่า อ่า ก็กดเลือกเองนะครับ แล้วก็เช็คอีกทีว่า เอ ซี on ไหม อ่า เอ ซี on จบนะครับ แค่นี้ในเรื่องของแอร์
ส่วนวิทยุก็ตั้งวันที่แล้วก็นาฬิกาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ามาลองดู วอลลุ่มใช้ได้ปกติลำโพงออก โย เฮ้ เออ
รุ่นนี้เบรกมือจะอยู่ที่เท้านะครับ ให้เหยียบตรงนี้ให้มันเด้งขึ้นมาอย่างนี้ก็คือการปลดเบรกมือ ถ้าต้องการดึงเบรกมือก็เหยียบลึกลงไปอย่างนี้ให้มันยุบนะครับ อ่ะ ปลดเบรกมือครับ แล้วเราไป test รถกัน กดปุ่มลากคันเกียร์ R ปั๊บ มานี่นะครับ ก็จะขึ้น R เป็นตัวสีเขียวๆ เป็นไฟนะครับ ไฟทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดไฟหน้าสักนิดนึงนะครับว่าตึกตึกนี่ ไฟหน้าติดปกตินะครับ เดี๋ยวเราไป test กันข้างนอกไปครับ ถอย ถอย ถอยครับ ถอย ถอยครับ ตัวนี้คือสวิตช์ล็อกนะครับ เผื่อว่าเด็กข้างหลังซนล็อกเลย อ่ะ เดี๋ยวลองกดตัวนี้ ตึก ไม่เกิดอะไรขึ้น ตึก ไม่เกิดอะไรขึ้น ก็คือล็อกไว้ แต่ถ้าปลดล็อกปั๊บ ลองประตูบานขวา ตึก อ่า ใช้งานได้แล้ว กรณีเด็กอยู่หลังล็อกไว้ก็ดีนะครับ เดี๋ยวเด็กเปิดรถเอง อันนี้ก็คือใช้งานได้ปกติ ที่วางแก้วน้ำ ซ้ายขวา โอเค ตรงกลาง ตรงนี้ดึงออกมาได้ วางได้อีกหนึ่งจุด ที่วางของทุกอย่างอยู่สภาพเรียบร้อยดีบังแดดยึดแน่นดีไม่แตกไม่หักนะครับ ก็ดูความเรียบร้อยให้ทุกๆส่วน มือจับข้างบนเรียบร้อยดีนะครับ ไม่มีชำรุดใดๆ โอเค เปิดปั๊บว้าวหล่อจัง เปิดปั๊บว้าวอุ๊ยหล่อจริง ไฟเก๋งกลาง โอเค ติดนะครับ ปิดได้
แตรติด ผ้าเบรกหนาเตอะเลยนะครับใช้ยาวๆเลยครับหนามาก จานเบรกเรียบนะจ๊ะ ฝั่งขวาก็เช่นกันครับจานเบรกเรียบร้อยดีเนาะไม่กินฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับพ่วงกับเซ็นทรัลล็อกไม่มีปุ่มเปิดจากในรถนะครับถ้าจอดรถแล้วปลดล็อกก็ใช้ได้เลยนะจ๊ะ
น้ำมันเครื่องอยู่แต่ระดับบนพอดีนะครับ น้ำมันเกียร์ก็อยู่ระดับ Hot Max พอดี ใสๆ ปิ้งๆ แดงๆ กรองอากาศใสๆ ใหม่ๆเลย เปลี่ยนให้แล้วนะจ๊ะ น้ำมันเบรกโอเค ยางแท่นเครื่องโอเค สายพานโอเคครับ ท่อยางหม้อน้ำต่างๆ ยังนิ่มๆดีอยู่ น้ำยาหม้อน้ำโอเค พัดลมหม้อน้ำโอเค ขั้วแบตเตอรี่โอเค มาดูความสมบูรณ์อีกที ไม่มีรอยรั่วเยิ้มหยดย้อยนะครับ อ่านี่ขั้วแบตที่ว่านะครับ แต่ว่าตัวเหล็กรัดแบตมันมีสนิมขึ้นนิดนึง อันนี้เป็นเรื่องปกติของรถใช้งานมาแล้ว ไม่มีรอยรั่วซึมนะครับ น้ำมันเครื่องไม่มีการรั่วใดๆนะครับ นี้โอเคแล้วตรวจสอบ ตรวจสอบทุยความพร้อมว่ามันพร้อมจริงๆนะครับ พร้อมใช้ น่ากินไหม อันนี้คือน้ำที่ใช้สำหรับฉีดกระจกไม่ว่าจะกระจกหน้ากระจกหลังนะครับ โดยปกติผมจะชอบมากเลยที่จะเติมตัว น้ำที่ผสมซันไลต์นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันช่วยสลายพวกคราบมันอะไรพวกนี้บนกระจกนะครับ บางทีเราขับรถทางไกลเนี่ย มันเจอแมลงบินมาชนกระจกหน้า อีตัวแมลงเนี่ยตัวมันเลย เวลาเราปัดกระจกแล้วมันจะเป็นวาวๆนะครับ การที่เราเติมซันไลต์สักหยดสองหยดลงในน้ำผสมผสมกัน แล้วก็เติมไปตัวนี้นะครับ อย่าไปเติมผิดนะ ต้องเติมกระปุกน้ำที่สำหรับฉีดกระจกเท่านั้นนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นฝาสีฟ้านะ ฝาสีฟ้าสังเกตเอา อันเนี้ยมันจะช่วยทำไมรู้ไหมมันจะช่วยสลายความมันที่มันจะมาติดบนกระจก นะครับ ต้องไขอันนี้ก่อนแล้วค่อยอันนี้ อันนี้กุญแจหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็มีล็อกเทคอีกหนึ่งตัว นี่กุญแจอย่างนี้สองดอก แบบนี้คือล็อกเทค ให้บีบเข้า เป็นการล็อก แล้วอันนี้ก็ปลดหนึ่งกับปลดสองปลดสองตัวสองที อันนี้ก็คือกันขโมยนะครับ ป้องกันการสตาร์ท เพราะว่าถ้าล็อกตัวนี้ไว้มันจะสตาร์ทไม่ติด อึ๊บ นี่คือบิดแล้ว แต่มันสตาร์ทไม่ติด แต่ถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกตัวนี้เมื่อไหร่ หนึ่ง สอง ตัวนี้จะสตาร์ทติดนะครับ โอเคนะฮะ แม่แรงอยู่ด้านฝั่งขวานะครับ เครื่องมือก็จะอยู่ในนั้น ภาษีหมดกันยาสองห้าหกหกนะครับ แล้วก็พรบ พรบก็หมดหกหกนะครับ อันนี้คือเริ่มต้นเนาะ สิ้นสุดเมื่อไหร่ ก็ให้มาดู สิ้นสุดหกหกนะครับ
ยางอะไหล่มีแล้วเรียบร้อย ตัวปุ่มตัวนี้ที่ใต้เรือนไมล์จะเป็นตัวหรี่ ความสว่างนะครับของเรือนไมล์อย่างเงี้ยคือให้เรือนไมล์สว่าง ถ้าเรารู้สึกไม่สบายตาก็ลดลงมาได้นะครับ เอาแค่พอดีพอดี เนาะกลางๆ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวบอกข้อมูลประจำรถ อันนี้คือระยะทางรวม อันนี้คือทริปนะครับทริปที่ผมเซตเป็นศูนย์แล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกรุงเทพกัน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบอกพวกอัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยเอเวอเรสต์นะครับ แล้วก็น้ำมันในถังเหลือวิ่งได้เท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเลือกเลือกฟังก์ชันโหมดจากตรงนี้เอา โอเค
สรุปเรียบร้อยดีนะครับ พร้อมเดินทาง